อุ้ยไม่ใช่ โอ้ โยเฮสวัสดีค่ะ กลับมาพบกันแล้วนะคะ กับ Channel pareripie ครั้งนี้ Channel pareripie ก็อยู่ในเกม Minecraft Pocket Edition กับใน แมปนะคะ ที่มีชื่อว่า Best Parkour นะคะ โอ้ Best Parkour จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูเลย หลังแรกเอาไอ้พวกนี้มาก่อน น้ำยาพวกนี้มันก็จำเป็นเลย เอาเพื่อน ทำไมไปยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ ขออนุญาต เพื่อน ดูทำไมยูไปยืนอยู่ตรงนั้น ทำไมคุณไปยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ ช่วยด้วย ฉันโดนขัง ฉันโดนคนใจร้ายขังไว้ ฮะ นี่เลือด 92 เต็ม 100 เหรอ โอ้ my god เดี๋ยว texture pack นี้ใช้ดูเลือดได้ด้วย 92 เต็ม 100 แสดงว่าเลือดนายมี 92 หาฉันหน่อยสิ ฉันจะบอกให้ ว่าทำไม เลือดฉันถึงเหลือแค่นี้ คนที่นำฉันมาขังคือคนที่สร้างแบบนี้ เขาได้ทารุณกรรมฉัน ให้ฉันอยู่ในนี้ จนกว่าจะมีใครพิชิต แมปนี้ได้ ถ้าใครพิชิตแมปนี้ได้ เขาจะสามารถมาช่วยฉันได้ เธอต้องพิชิตแมปให้ได้นะ ชื่ออะไรเนี่ย ปิตตี้จิมมี่เหรอ อ๋อ จิมมี่จ๋าน้อยสินะ แต่ฉันเป็นคนเมตตานะ ฉันจะช่วยนายเองก็ได้ อ่ะ ไป เราไปช่วยกันคบกันเถอะ แมปนี้นะคะ เขาในเมื่อมันขึ้นชื่อว่า Best Parkour มันก็ต้องพิชิตยากอยู่แล้ว ทำไมลิ้นพันจังว่าคลิปนี้ ก็นะคะ มาเริ่มกินน้ำยาวิ่งเร็วกันก่อนเลย ว่ามันจะเร็วหรือเร็วนะคะ โอเค ปรับประมาณนี้ texture pack นี้มันสว่างไป มาปรับให้สุดเลยก็ได้ เดี๋ยวคนผู้ชมมองไม่เห็น มากินเลย ฟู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 อุ้ยมีดาวด้วยอ่ะ สวยอ่ะ อุ้ยมันเป๊ะเวอร์ texture pack นี้ ต้องการ เอ้ย นั่นแหละ ต้องการ texture pack แบบนี้มานานแล้วแบบ มีค่า HP โชว์ด้วย แล้วก็หลอดอาหารแบบนี้น่ารักดีนะ อาหารก็ใกล้จะหมดแล้วช่างอาหารหมดก็ ลอง แครปได้ยินเสียงซอมบี้อ๋อที่แท้เปิด difficulty เอ้ย difficulty ไว้ difficulty หรือ difficulty น้องหมู และน้องวัวยังอยู่ที่เดิม เฮ้ย ไม่ ฉันไม่ยอมไอ้หลอดอาหารเต็มตั้งแต่เมื่อไหร่ อะเด้ออ๋อ ตรัสรู้แล้ว คือเมื่อกี้นะคะเราเปิด difficulty ไว้นะคะ แล้วหลอดอาหารเราก็จะลด แต่ถ้าเราไม่เปิดหลอดอาหารเราก็จะไม่ลด อันนี้เรื่องจริงมันเกี่ยว หรือบางคนบอกว่าอุ้ยมันไม่เกี่ยวหรอกหลอดอาหารบ้าอะไรจะไปลดมันลดจริงๆนะคะ บางคนบอกว่าเนี่ยมันเป็นบั๊กของเวอร์ชัน 0.13.0 หลอดอาหารไม่ลด เอาก็เปิด difficulty สิ ไม่เปิดแล้วมันจะลดไหมล่ะ อ๋อนะ ข้ามมาถึงฝั่งนี้แล้วว่ะ เฮ้ย เดี๋ยว มันพิชิตยากจริงๆด้วย โอเค กลับมาต่อกัน อุ้ยเหล็ก แหลก โอเคค่ะแหลกแล้ว เมื่อกี้ เครื่องดับมั้ง กินน้ำยาสวีทเนสก่อนน้ำยาวิ่งเร็ว สวีทเนส2โอเค จะไม่ยอม กำลังจะพูดว่ายังไม่ยอมพลาดเหมือนตอนนั้นแล้ว เกือบจะถึงเส้นชัยแล้ว มาตกดังแปะ เอ้ย มันเป็น best parkour ที่ยากมาก เอ้ย ทำไมมันไม่เหมือนกับ best parkour ใน ไอเวสวอลเซิร์ฟเบสวอล อุ้ย ว่ากดจะโดดแล้วนะ ทำไมมันกระโดดไม่ขึ้น หรือว่าน้ำหนักตัวเยอะ กระโดดไม่ขึ้น โอเค เราต้องเลื่อนหน้าจอตามไปด้วย อุ้ย อยากจะทุบ ชึบ ขึ้นขึ้นปุ๊บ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  นี่อีกกี่นาทีเนี่ย โอ้โห อีก 26 วิ น้ำยาจะหมดฤทธิ์ มันต้องใช้กี่ขวดเนี่ย โอ้ย Texture Pack เดี๋ยวก็จะบอกลิงก์ Texture Pack ไว้ใต้คลิปนะคะ ก็โหลดได้ในแอปนี้เลย McpeMaster McpeMaster No clip No อะไรทั้งนั้น <laughs> ไม่ น้ำยาฉันอย่าเพิ่งหมดเลย 3 2 1 0 ไปละ <laughs> นี่กินงาจนเป็นอาหารแล้วนะเนี่ย โอ้โอ้ฝนตก เงื้อ เดี๋ยว เออ เลนออฟ สตรอง สตรอง โอ้ สตรอง ปิด ฝน ไม่เอา ถึงมันจะไม่ทำให้เราแหลกก็เถอะ แต่ไม่เอา มันบังทัศนียภาพ มันต้อง double jump ใช่ไหม ถึงจะชนะ ไม่เป็นไรเพื่อน ฉันช่วยฉันเอง แล้วพอฉันปล่อยนายมาแล้วฉันก็จะ อ๋อจะอะไร หมอนแอะนี่กำลังจะนินทา เดี๋ยวพอมันได้ยินมันของขึ้น อะไรของขึ้นเออ โอ้ย ต้องไปให้ไกลจากมันก่อนถึงจะนินทามันได้เว้ย งั้นเรามาอยู่ตรงนี้ดีกว่า จะได้นินทามันได้ แอบแอบมัน คอยดูนะ ถ้าฉันปล่อยแกมาได้ ฉันจะฆ่าแกเป็นรายแรกเลย <laughs> เออเกิดมาแล้วเหรอ อย่าลืมนะ ปล่อยฉันไปให้ได้ อยู่แล้ว แล้วก็นายก็จะได้มาเป็น <laughs> แหละ <laughs> มัวแต่คิดเรื่อง iron golem เป็นไง กระโดดไม่ขึ้นเลย เดี๋ยวก็อด killer iron golem หรอก killer มันหมายความว่ายังไง อย่ารู้เลย เรื่องของเรา เฮ้ย เดี๋ยวถึงว่ามันวิ่งช้าลง น้ำยา speed หมด โอเค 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 ขั้นที่ 3 จะได้แล้ว วันนี้ค่ะก็ใช้เวลาก็กะว่ามีเวลาอัดเหมือนกันกะว่าจะอัดแค่ 12 นาที แบบคนดูบอกน้อยไปไหม 12 นาที ไม่น้อยหรอก แหละ ในที่สุด <laughs> iron เลมพอฉันได้นายจะมาเป็นไม้เบื่อไม้ตายฉัน แอ๊ะ Iron Golem คอยดูเธอ โอ้ยโอ้ยมันแหลกเพราะไอ้ผงพวกนี้ใช่ไหมบอกฉันที ปืดปืดปืดเลยสิหน้าจอ ตั้งสติให้ดี ไอ้แกะมาจากไหนเนี่ย 3 2 1ขอให้ได้นะ โอ้เฮ้ย ได้จริงดิ เฮ้ย ได้จริงดิ ว้าว ไม่กอด เอาน้ำยาสวีทเน้นมา จะหมดแล้วจะหมดโหลแล้ว ฝากไว้หน่อยอะไรกัน โอ้มีแต่ยา น้อยมันหมดกัน ดีนะที่มันมีบันไดให้เรากลับไปเล่นต่อ กินยาแล้วค่ะท่าน กินยาอีกแล้วค่ะ ถ้าเราไม่กินยาเราก็จะไม่หายจากโรควิ่งช้าที่เราเป็นอยู่ Checkpoint เช็คแล้วเช็คแล้วนะ เอ้ยก็จะรอด แต่ละ step มีใยแมงมุมด้วยนะ โอ้ยทำไมมันกระโดดไม่ขึ้น เรากินยาแล้วนะดูสิ กินยาชูกำลังแล้วนะ โอ้ย ยาชูกำลังมันไม่ได้ช่วยอะไรเลย แบบ อุตะ โอ้ย ก็นะคะแมปนี้ก็โหลดมาจากใน McPE Master เหมือนกันนะคะ ทั้ง7 Texture Pack ทั้งแมป พอรู้สึกว่าแอปนี้เป็นแอปที่ดีมาก ลื่น สงสัย แบบนี้ไม่ได้มีคนมาเล่นหลายปีแล้ว ตะไคร่น้ำเลยขึ้น กระโดดทีนึงลื่นไหล อุ้ย อุ้ย อันนี้ไม่ลื่นค่ะ อันนี้ slowness เลยค่ะ ช่วยบอกฉันที ฉันกินยากระตุ้นไปแล้วนะ หรือว่ามันไม่เกี่ยว มันอาจจะแค่ให้เราวิ่งเร็วก็ได้ มันอาจจะมีด่าน เทพเจ้าซอมบี้อรหันต์รอเราอยู่ข้างหน้าก็ได้ ใครจะรู้ ข้างหน้าอาจจะกลายเป็น Walking Dead ก็ได้ Walking Dead นะคะ ใครรู้จักมั้ง ยา โหยหายา <laughs> หวังว่าด่านข้างหน้าจะไม่เป็น Walking Dead นะ ไม่ชอบนะวิ่งหนีพี่บีแวะ โอ้ย บางคนอาจจะรำคาญนะคะเสียงปืดปืดปืด มันมาจากเสียงรูดโทรศัพท์นะคะ หรือแท็บเล็ตดิหน้าจอมันก็8 นิ้ว เห็นแล้วเพลีย โอ้ บอกอย่างที โอ้โห จะเป็นลม 12 นาทีจะชนะจะพิชิตด่านนี้ได้หรือไม่ติดตามดูกันนะ เอ้ย เอ้ย โหยตรงนั้นมีการปลูกต้นไม้อย่างสวยงามหรือว่ามันจะเป็นเขาวงกต เขาวงกตเหรอ มีอันได้หลงทางอยู่ในนั้นแน่ <laughs> แต่เราจะใช้เส้นหรือเส้นของเรานะคะผ่านมันไปให้ได้ อย่างอันนี้ไงไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่า โอ้ย กว่าจะรอด อุ้ยดีหน่อยด่านที่2ง่ายกว่า ด่านแรก โอ้ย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 มันกระจักกระตุก โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยบวกกันทีทำไมมันช่าง โอเคมีวิธีดีๆอะ วิธีกดชิปซะเลย แหมอย่าหวังนะว่าจะได้แอมไม่ได้แอมหรอกนะ จบ บึ๊ด เจอมันยากตรงบันไดนี่แหละ ไม่ใช่สไปเดอร์แมนนะมาปีนได้อย่างนี้ ไม่ใช่ปีนได้อย่างนี้นี่เทพมาก โอ้โอ้โอ้ไม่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  ไม่ฉันเป็นโรคกลัวความสูงดูสิตัวฉันชักกระตุกไปหมดเลยโอ้โอ้โอ้ย โอ้ย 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 อือฮะ มันจะสูงอีกสักเท่าไหร่เนี่ย ไม่ใช่สไปเดอร์แมนนะให้มาปีนี้โอ้ my god โอ้ my god อุ้ยอุ้ยลุ้นมาก อย่าตก อย่าตกขอร้องขอร้อง ขอร้องอย่าตก ขอร้องนะคะ อย่าตกเลย โอ้ยโอ้ยเส้นชัยอยู่เพียงแค่เอื้อมอุ้ย โอ้โหเส้นชัย โอ้โห checkpoint นะคะ โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อ เราปีนมาอยู่ณที่นี้ได้ยังไงเว็บเดี๋ยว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  เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมหน้าจอมันบังคับเองอะ เมื่อกี้ไม่ได้กดอะไรเลยนะ บั๊กค่ะ ตัวเกมค้างค่ะสักครู่นะฮะ อุ้ยค้างเลย โอเคกลับมาต่อกัน หลังจากเมื่อกี้ โอ้ เครียดเลย เมื่อกี้ ตัวเกมมีปัญหา อุ้ย ด็อปเปอร์หรือไงเนี่ย วิชาพานี่ตกลาวานะ ลงนั่นเลยแล้วกัน แปลก ถ้าพาตกลาวา เกือบไปแล้วไหมล่ะ แล้วทีนี้เราจะลงยังไงล่ะ โอ้ เฮ้ยนี่ไง เน็ต ดู หยุดหยุดหยุด เขาบอก perfect นะฮะ โอ้ ขอหน่อย เมื่อกี้หัวใจแทบวาย โอ้อีก20 วิ เขาวงกตจริงๆด้วย Labyrinth checkpoint ไป checkpoint ขอ checkpoint ตรงนี้เถิด ถึงไม่ checkpoint แล้วก็ teleport ได้นะ เดี๋ยว teleport teleport add แป๊บ ชื่อ checkpoint แล้วกัน CHECKPOINT ถูกไหมแม่ checkpoint 1 confirm โอเค ถ้าเราตายเราก็ไม่นี่แหละ เดี๋ยว เวิร์ด โอเค โอเค ทางตัน <laughs> โอเค ทางตันนะคะ โอเค เรามาผิดทาง เฮ้ย จะบ้าตาย นี่หรือคือเขาวงกต มันวงกตจริงๆ วงกตจนไม่อยากเล่นเลย มีสองทางแยก ขวาร้ายซ้ายดี บอกฉันทีเถอะ ถ้าฉันทุบออกไปได้ เอ้ย ย้อนกลับมาทางเดิมอีกแล้ว อุ้ยเขาวงกต จะรอดแหล่ไม่รอดแหล่เนี่ย ทางตัน โอ้ my god แปลงนี้แหละ เขาวงกตมันก็วงกตสมชื่อเลย มันก็พาเราย้อนกลับมาที่เดิมใช่ไหมเนี่ย มันก็พาเราย้อนกลับมาที่เดิม เอ้า เฮ้ย Good job Checkpoint ไอ้ยะ แอด ไม่เอา ไม่เอา teleport 2ชื่อหุย CHECKPOINT checkpoint 2 จบ <laughs> Good job เก่งใช่ไหมล่ะ อู้ ทีนี้น้ำแข็งลื่นแน่นอน โอ้โห รับประกันความลื่นแบบ อีกกี่ด่านเนี่ย ถึงจะฝ่าด่านอรหันต์108ก็ยอมนะ อุ๊ย เสียงนิ้วมือ แปะ บอกฉันที ว่านี่มันคืออะไร มันลื่นมาก ตรงนั้นมีกี่บล็อกเดียวด้วย อุ้ย ลื่นนะ วืด บอกตรงๆเลยคนสร้างแบบนี้ดีมาก ชอบมากเลยพากอ ลื่นเฮ้ยอย่าลื่นอย่าลื่น ลื่นเยอะๆไม่ดีคุณหนู รู้ไหมกว่าจะฝ่าด่านนี้มาได้มันยากนะ เห็นใจหน่อยเถอะ เห็นใจหน่อยเถอะ นะนะนะเห็นใจหน่อย เห็นใจหน่อยสิ อุ้ย ติดขอบ โย เบะ หิว <laughs> เอ้ยลื่น จะออกไปแต่ ฟ้า บนนั้นมันมีอะไรไม่ทราบ ข้างบนนี้ก็มีเป็นบันได อย่าบอกนะว่าพอฉันจะไปนั้นแล้วจะได้เปลี่ยน game mode เป็นครีเอทีฟเพื่อมาดูแมปนี้ทั้งแมปแบบ เมื่อกี้กระโดดได้แหละลื่นปลื้ดตรงไปเลย ดีนะหัวไม่แตกแหละ นี่เล่นไอซ์สเก็ตกันเหรอจี โอเคหายลื่นหน่อย อุ๊ย กดไม่ทัน รู้และเคล็ดลับกระโดดบนน้ำแข็ง พอกระโดดเสร็จแล้วให้รีบกดชิป เกือบ บึบ โอเค อุ๊ยอย่าลื่น แบบ เสียว อันไหนใกล้มากที่สุดเนี่ยอันนี้เนอะ จะกระโดดได้ป่ะยังไม่รู้เลย อุ๊ย ยาหมดอีก กินยาชูกำลัง โอ๊ย โอ๊ย เว้ย ยาชูกำลังช่วยชูกำลังเราได้เยอะเลย กดชิปไม่โดนไม่ทันด้วย ยาชูกำลังกินตอนแรกๆยังไม่หมดฤทธิ์ แต่พอประมาณสัก 1 นาทีเนี่ยสิหรือไม่ก็59 วิเนี่ยสิ ยาชูกำลังหมดแรง โอ้ย ถ้า21ไม่เอาดีกว่าถ้า22 นาทีแล้วก็เลิกเล่นนะคะ เพราะว่า แมพนี้มันนานจริงๆแบบถ้าเกิน22 นาทีแล้วก็หยุดไปแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะ แต่นี่มันยังไม่เกิน22 นาที แต่มันก็20 กว่าวิแล้วนะ บอกฉันดี เอายังไงดี โอ๊ยไม่ไหวอ่ะด่านนี้ จะไหวไหมเนี่ย ถ้าไม่ไหวก็บอกได้ ลื่น โอ้โห น้ำแข็งมันลื่นขนาดนี้เลยเหรอ ลื่นลื่นตกไปเลยอ่ะ น้ำยาหมดอีก ขอร้องอย่าหมดเถอะ ฉันขอร้อง22 นาทีแล้วเราคงต้องหยุดกันไว้แค่นี้นะคะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย see you again นะคะบ๊ายบาย